โอเคสวัสดีผู้ชมทุก ท่านกันด้วยนะ รอโหลดก่อน นี่เราก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ โอ้ดังไปดังไป นี่เราจะมาเล่น HEADSHOT สงครามปืนเดือด เร็วเล่นกันเลย เริ่มแล้ว โหลดก่อนโหลดก่อนอยากดูว่ามีอะไรพวกใหม่ไหม อ๋ออันนี้ดูแล้ว นี่เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว ช่างมัน ปาบ ฮอตไหนฮอตวิว ฮอตวิวเขาเลิกเล่นไปนานแล้วไหมอะ ครับ เอาเล่นกันเลย ที่เราใช้ขอเป็นแบบ อันง่ายๆก่อนนะแค่นี้ เราเล่น นี้กันดีกว่านะครับ ไป เริ่มกันเลย ไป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  ไปกันเลย เสียงนิดนึงก็ได้ ตัวไรเฟิลทางกลนะครับ ไหวบอ รู้ว่าถูกยิง แต่ไม่ได้รู้ว่าเรื่องของพวกเองเยอะแยะ ดู ฟังเสียงแล้วก็อื้อขึ้นไป วูดดี้ใครชื่อวูดดี้มากลางตัวเลยเขาเอื้อ เหงาเถียง บอกได้ ไหนจี ใส่ตู้ เสร็จผมครับ อูชีหา ดูพวกแกยิงดิ พี่แก ยิงพี่แกเลยปัง ยิงพี่แกเลย พี่แกพี่ของแกเอ้ย เฮ้ยลืมเพิ่มเลือด ช็อตกันเราค่อยมาแล้วอุ้ย ครั้งเป็นไม่ครั้งแรก ที่ยิงพลาดโอ้ใจเย็นใจเย็น กำลังเสริมกำลังเสริมไม่ได้กำลังเสริม เฮ้ยน่าเหรอ โคตรเทพ เดี๋ยวว่าได้ใช้ไนเบสแล้วคงมาแป๊บ โหลดแป๊บ เร็วรีบโหลด มาเรื่องหัวตัว เฮ้ย เชิญเลย อุ้ยมา ด่านนี้เหรอโอ้ดูพี่แกเล่นด่านดิ อุ้ย ปืนกลวิธีใช้ก็คือเวลาเราใช้อยู่เนี่ย เราต้องเห็นคุณค่าของมันบ้าง เวลาเราใช้เราต้องใช้แบบถนอม แล้วมันระเบิดเลยตอนนี้ แล้วพอมันหมดปุ๊บก็จะต้องถึงเวลาที่ต้องชักกระสุนละ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ บ้าไปแล้ว ถ้าคิดว่ามึงแดกก็มาเลย หัวโตแล้วครับ เออ ถ้าคิดว่ามึงแน่ก็มาเซ่ เสร็จ การใช้ไรเฟิลก็เหมือนกันนะครับ ใช้ไรเฟิลอย่างถูกต้อง RPG ที่ใช้โคตรไม่ถูกต้องเลย นำคะแนนทีมอันดับหนึ่งแน่เลยเสียเวลาวะ ไอ้นั่นไอ้นี่ก็มา บัม เออ ยิงพี่แกเลย ตายแน่นอนแน่นอน แน่นอน ขอปิดฉาก 26แล้วยังไม่แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว ออลวะ ต้องเติมคำหน้าไว้เลยว่าออลวะ แพ้แค่ครั้งเดียวนะ อันดับหนึ่งครับเห็นเต็มตาเลย มันก็เป็นซื่ออย่างนี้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  ชนะแล้วทำไงครับ แชร์ดูครับ โอ้ย30แล้วคนที่ถ่ายนี่คือผมเนี่ย เออก็เท่เลย ป่ะ อ่ะ เริ่มกันต่อ ดูที่เราได้เล่นกันไปนะ รู้สึกว่ามือใหม่จะเยอะมาก เดี๋ยว ไปเราจะไปเล่น FPS กันบ้างครับ FPS เราขอไปอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็2ต่อ2ไปก่อน โอ้ย แฮม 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 149 0เอ้าทำไมมาเห็นด้านหลังเนี่ย อะไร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  อะไรอะไร อะไรครับพี่ ดูพี่ดิโอ้ดูพี่พี่พี่ ดูพี่เขาดูพี่เขา เสร็จแล้วพี่ เสร็จกู เออ เดือดีเด้ เอาเลยคนมานะ เพื่อนมานะ ไอ้นั่นก็นักซุ่มยิงเนอะ มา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  เออ เออ ให้มันรู้ซะมั่งใครใหญ่ใครเล็ก น้อยหนาน้อยหนาเออ มันจะคิดว่าเรากาก แต่ความจริงก็คือมึงมาได้เลย What the fuck เอ้ยได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ เขาจะบอกว่าได้ไงอ่ะแต่เราก็บอกว่าได้สิไปเลย จักเอ๋ ฮ่าฮ่ามาจักเอ๋ตรงนี้เลย โอ้เจ็บเจ็บ เฮ้ยไอแฮมไอแฮม มีคนชื่อแฮมมันชื่อห้องหมดเลย ชอบล้อมหนูแฮมนะ ชนะแล้ว น้อยหน่อยยังส่งไปถึงกาฬสินธุ์เลย เป็นไปได้ไงถึงจะชนะ เพราะความโหดเหี้ยมของ ผู้ที่มีอักษรคีคีคี ต่อไป เดี๋ยวขอเชิญเพื่อนลงทีมเลย บอซี่มีแววเปลี่ยนแปลงไป โอ้ย จะพูดจะห้าเล่นห้าเลย ห้าห้าห้า เล่นห้า รู้สึกว่าฝั่งผมนี่จะมีคนอ่อนเยอะสุดเลยครับ ดูสิมีคนเลเวลต่ำๆเนี่ยจริงนะ เลเวลถึง10เลเวลไม่ถึง15เนี่ยไม่มีกิจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยจริงอ่ะจะให้สู้อ่ะ ได้ผมดำเบอร์แน่เลยโอ้ ความแดกมันมาเยือน เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่น จากเอ๋จากเอ๋จากเอ๋โอ้เดี๋ยวนะขอ เดี๋ยวน้อยดา ปะทุน่า ทำไมมันแหลกวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้เอาเป็นไปได้แล้ว เฮ้ยแหลกอะ แหลก ถึงคุณจะไม่ใช่คนที่ผมรัก แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ผมเคยเจอ จากเอพี่จ๋ามาหาหนูเถอะหนูกิน บนหลังคาตกลงมาชักกะแดวแปวแปว ชักก็เดวเดวเบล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 วะดับปับปับปะดับปับปับปะดับปับ คิดว่าจะแพ้คิดว่าจะแพ้คิดว่าจะแพ้เหรอพี่ โอ้ย ขนาดเครื่องแหลกยังชนะ เฮ้ยชนะบอชนะบอ นะบอนะบอ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะหมดแล้วหาเพื่อนมายิงดิ มันไม่รู้จักหลบ ไม่รู้จักหลบต้องคนรู้ที่มันรู้จักหลบ เอาเทมันกระโดดข้ามทีชนะ เราได้21มันได้12ไอ้น้องหน้าคอยไปแดก สาธุ ไม่น่าคอย ความล่าช้า น้องก็ช้านะ มารอคนเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติอย่าเตลิด ไม่งั้นจะเกิดปัญหาเฮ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 า พอยัง มันแฮะ โคตรตลกอะตลกนะ เฮ้ย เป็นไปได้ เฮ้อ อะไรฟ้า เห็นจังได้ หาไป หนาวแต่เงินไม่ขายหมด โอ้ยโอ้ยเฮือแหลก ใครที่สะกดคนแหลกไม่ออกคนนั้นจะไม่แหลกเลย เล่น1 ต่อ 1กันดีกว่า เอ้ยแพ้ แพ้แน่นอนคนนี้แพ้แพ้เอาแพ้แน่นอนคนนี้แพ้แน่นอน พี่จ๋าทำไมโง่จังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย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  อือ อืออืออือ พี่ทำไมพี่ไม่ตายอ่ะ พี่ทำไมพี่ไม่ตายอ่ะพี่ไม่ตายอ่ะโหเสียงโคตรตลกเลย เฮ้ยจ๋าทำไมโง่จังหลอกเยอะๆไม่อยากเป็นใคร อะไรมา เออไม่เลิกดูแล้วเอาพอละ เออเออเออ พี่จ๋าทำไมโง่จังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายตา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  ตาตึงตาตึงตาตึงตาตาตาตึงตาตึงตาตึงตาตาตาตึง ตึงตึงตึงตาตาตาตึงตาตึงตาตึง เบลเบล อาจีอาจีอาจีจีจีปาดาดาปาปุปาปุปาปุ ใครมายอมแพ้เลย อย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ อย่าแพ้อย่าแพ้ แพ้ มันเราเล่นอย่างนั้นใครเราจะไปแพ้ชนะตามจริงโมโหเนี่ย ตะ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  วัดก็มี Wi-Fi วัดก็มี 4G อ่ะ ชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็รบกวนจะกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บอบอบายบาย